หากมองฉันไม่ถึงหัวใจ เธอจะรู้
ด้วยประสบการณ์ที่สายได้ช่วยงานคุณวิมามากกว่า 5 ปี สายพร้อมแล้วค่ะ ที่จะดูแลท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านให้เป็นอย่างดีที่สุด โปรดไว้วางใจสายสวัสดนะคะ
แล้วคุณสายจะดูแลสปาแทนคุณวิไปอีกนานแค่ไหนอะคะ
แหม อันนี้ก็พูดยากนะคะ แต่ไม่แน่นะคะ บางทีอะ สายอาจจะต้องทำแทนคุณวิทุกอย่างตลอดไปเลยก็ได้ เพราะคุณวิอะ อาการไม่ดีขึ้นเลยละค่ะ
คุณวิ
น่าตกใจมากเลยใช่ไหมคะ สายก็ไม่เชื่อเหมือนกันนะคะว่าคุณวิจะเป็นมากขนาดนี้
ไม่ใช่ค่ะ คุณ วิมาค่ะ
คุณวิเป็นไงบ้างคะ พวกเราเป็นห่วงแทบแย่
สบายดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอโทษนะคะ คุณวิการดาเพิ่งหายป่วยมาน่ะ ขอเข้าไปพักข้างในก่อนนะคะ โทษด้วยค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ
ฮัลโหล คุณวัด นี่มันยังไงอะมีคนหายดีแล้วเหรอ
ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ แต่จะว่าไปแล้วเนี่ย ผมว่าอาการวิก็ดูแปลกๆนะ
อืม จริงๆด้วยอะ เหมือนกับไม่ใช่คุณวิคนเดิมอะ
มันอาจจะเป็นอาการบ้าแบบใหม่ก็ได้ นี่ถึงยังไงแล้วเนี่ย คุณก็จับตาดูเธอไว้ดีๆนะ อย่าให้คลาดสายตา มีอะไรก็โทรบอกผม
โอ้ย คนเยอะเต็มไปหมดเลยอะ อย่างเงี้ยจะไปหาพี่วันชัยยังไงล่ะเนี่ย ไปกันหมดแล้ว
คุณวิ จะไปไหนล่ะคะ
อ๋อ คือ อ๋อไปกินข้าว หนูหิวข้าว โอ้ยหิวจัง
นี่ก็เพิ่ง10 โมงเองนะคะ จะทานอะไรกันตอนนี้
จริงสิ ถ้าอย่างนั้น ต้องรอตอนเที่ยงเลยใช่ไหมจ๊ะถึงจะไปกินได้
จะกี่โมงก็ช่าง ถ้าคุณหนูของฉันหิวอ่ะทำไมจะกินไม่ได้ คุณหนูเป็นเจ้าของและเป็นเจ้านายที่นี่ทุกคน คุณหนูอยากจะทานข้าวก็ทานเลยค่ะนะคะ
ใช่ และจะทานตอนไหนก็ได้
โอ๊ยถ้าอย่างนั้นหนูอยากออก ฉันอยากออกไปกินข้าวข้างนอก ฉันอยากออกไปกินข้าวข้างนอก
ที่ไหนดีคะ ร้านอาหารญี่ปุ่น อิตาเลียน หรือร้านอาหารฝรั่งเศสดีคะ หรือจะเป็นร้านประจำที่คุณวิไป จะได้โทรจองโต๊ะไว้ให้ไงคะ
จะทานอะไรดีคะ
เออ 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 เออ
ไป
โอ้ยขอโทษพี่ราตรี
ฉันรู้นะว่าพวกเธอจะพาฉันไปที่ไหนฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้บ้า
แก้ว ก็แก้วไม่ยอมรับสักทีอะว่าแก้วคือแก้วตา แล้วอย่างนี้แก้วจะให้พวกเราเนี่ยคิดยังไง
วันชัยอย่ามัวพูดให้มันเสียเวลาอยู่เลยเมียเธอมันบ้าแน่ๆรีบจับตัวส่งโรงพยาบาลดีกว่าจะได้จบๆกันไปสักทีมานี่
เฮ้ย
นี่ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ไปฉันไม่ไปหยุด
พี่ราตรีใจเย็นสิ เบาๆก็
โอเค ฉันยอมรับก็ได้ว่าฉันคือแก้วตา พอใจหรือยัง
เออเว้ยบทจะรับก็รับง่ายๆ
มันไม่ง่ายไปหน่อยเหรอฮะ เธออาจจะยอมรับเพราะว่าเธอไม่อยากไปโรงพยาบาลก็ได้
เอ้าแล้วเธอจะให้ฉันทำยังไง
มันต้องพิสูจน์
พิสูจน์
อ่ะ ถ้าหายดีแล้วแก้วตาก็ต้องตำส้มตำได้ดิ
แก้วตำเลยนะแก้วตำส้มตำแล้วแก้วตำโชว์ทุกคนเลยนะว่าแก้วเนี่ยหายแล้วพี่จะเป็นกำลังใจให้
นี่ฉันน่ะนะจะตำส้มตำ เอาตำก็ได้ เสร็จแล้วส้มตำ
ไอ้ชัย เฮ้ย แกชิมก่อนเลย
ผมเนี่ยนะ อืม อืม
ไอ้ชัย เป็นไงใช่รสมือเมียแกหรือเปล่าวะ
อืม ใช่พี่ อร่อยสุดๆลองชิมดูสิ
อะไร อ้าว ทดสอบ นี่ถ้าอย่างนี้ฉันคงไม่ชิมด้วยนะ